สิซั่วแท้นาง
เพิ่นบ่ให้เอามา
ไผล่ะเพิ่นน่ะ
เจ้าของเพิ่นล่ะเนาะ
นาง
หยังอะแม่
อันแม่ปลูกบักแตงโมมันใหญ่พอเก็บละตั๋ว มึงเคยไปส่องบ่อยู่นานั่น
บ่แล้ว ไผสิไปเห็นจักเทื่อ
เอ้ย อีอันนี้จักอยู่หยังจังบ่ไปส่องไปเหลียวแน่ กูว่ามันด้นละได๋ กูว่ามันสุกแท้เด้อ
บักแตงโมอยู่นา
เออ
ให้ข่อยบ่ไปเก็บ
ปลูกแต่ฝนตกใหม่ๆ แหมนาง กูเห็นเขาปลูกพร้อมกัน เขาแก่ไปขายแล้ว
เออ บ่แม่นของเจ้าพอกิน
แต่ว่ากูก็บ่ได้มาไฮ่มานาเนาะ จักอีหยัง
แล้วก็สิให้แต่ข่อยมา
มึงนั่นล่ะ มึงไปเบิ่งเด้อ มันแดด กูก็เลยบ่สิบ่อยากไป
ข่อยอยากกินอันหวานๆ เย็นๆ พอดีล่ะแม่
เออ ไป ไป ไป
คือสิแซ่บเนาะ แตงโม
เออ มันสิเป็นสองเพิงอยู่หั่นเด้อ มึงฮู้บ่
ฮู้ ฮู้ อยู่นาเฮา นาเฮา
เออ นาเฮานั่นล่ะ เออ
ฮู้ ฮู้ เก็บแล้วนะ
เก็บเอาเลย เลยเด้อลูกเด้อ หน่วยใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นั่น
เออ เออ
ของแม่หมดนั่นล่ะอยู่
เออ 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 เดี๋ยวข่อยสิไปเก็บนาเฮาเนาะ
เออ เออ
เออ เออ ไป ทางนี้ล่ะ เดี๋ยวสิเก็บมาสู่กิน
เออ เออ เออ
โอ้ เป็นหน่วยของเราอีหลีตัวนี้ โอ้ เฮ้ย เก็บเลย คันพ้อละเก็บเลยว่าซั่น สิได้เก็บเลยละ เอาหน่วยนี่ละเว้ย จังใหญ่กว่าหมู่ เก็บเลยเขาว่า
แน่ๆๆๆๆ หยุดเดี๋ยวนี้
เอ้า
บักแตงโมข่อยเด้อนั่น
ฮะ
หยุดเลย พุ้นของแม่เจ้าอยู่ทางพุ้น
ฮะ
ของแม่เจ้าอยู่ทางพุ้นนี่ ของข่อยคนละเคิ่งนี่
บ่แม่น
สวนคนละเคิ่ง
บ่แม่นของแม่ข่อยบ่
บ่ บ่ ไปถามลาวเด้อนี่ ข่อยสิขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ ไปกับข่อยเดี๋ยวนี้
แน่
ข่อยบ่ให้แล้ว แล้วจะเก็บบักหลายหนึ่งกอง ข่อยเก็บ ข่อยเห็นแล้ว นั่นแหละ ข่อยเห็นอยู่หั่น ข่อยฟ้าวแล่นมาบ่ทัน
อุ้ย
ไปกับข่อยเดี๋ยวนี้ ข่อยบ่ให้แล้ว
แม่ข่อยว่าแม่นอยู่ได
พุ้นแล้ว
ฮะ
ทางพุ้นเคิ่งหนึ่ง ปลูกกันคนละเคิ่ง เว้ากันแล้วกับแม่เจ้านั่น
แน่ อีแม่คือบ่บอกข่อยจังซั่น เพิ่นว่ามีหน่วยเก็บเลย เพิ่นว่า
แม่นอยู่บ่
บ่แม่นของลาวซั่นบ่
บ่แม่นเด้นี่ ของข่อยเด้นี่ เฮ็ดจั่งใด๋ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ คุลูคีรี ไปขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านกับข่อยเดี๋ยวนี้
ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
ไปเลย บ่ให้แล้วเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้ย
ไป ไป ไป
แม่
อีหยังอีก
บักแตงโมบ่ได้พอหน่วยดอก
มึงเอามาบ่ได้บ่
เออ เอามาบ่ได้
มันหน่วยใหญ่บ่ มึงคือบ่เอามาจักหน่วยสองหน่วยหั่น
มันก็หน่วยใหญ่อยู่ล่ะ มันหักเอามาบ่ได้
เอ้า มันคือสิซั่วแท้นาง
เพิ่นบ่ให้เอามา
ไผล่ะเพิ่นน่ะ
เจ้าของเพิ่นล่ะเนาะ
เฮ้ย มึงไปเก็บหม่องใดจังสิมีเจ้าของ ของกูก็มีอยู่หั่นน่ะ
ของเจ้านั่นขุมเดียว นอกนั้นของเพิ่นหมด ของเจ้าตายเบิดบ่เกิดพอต้น ทางพุ้นอีกฝั่งหนึ่งนั่น เพิ่นว่าปลูกแบ่งกัน
อ้าว
ข่อยเก็บกองไว้ บักหลายหนึ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
โอ้
เพิ่นบ่ให้เอาพอหน่วย เพิ่นว่าคันอยากได้ไปเอาอยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้าน
เอา มึงเป็นบ้าบ่เอียนี่
เอ้า คันอยากได้ก็ไปเอาแล้วเนาะ เพิ่นว่าหน่วยละ 500 ไป
โอ้ย กูบ่ไปนำแม่มึงดอกเด้อ มึงอย่าสิมาชวนกูไปเด้ มึงไปเก็บของเพิ่น มึงก็ไปผู้เดียวซะติล่ะ
เอา ก็เจ้าบอกข่อยจังซั่นเนาะ เจ้าตัวเป็นผู้บอกข่อยไปเก็บ
ธุระอีหยังล่ะเดี๋ยว มึงจังบ่ฮู้ของเพิ่นของโต
ก็คนบ่เคยไปนาเนาะ
นั่น
500 ติล่ะ
สิมาเกี่ยวหยังนำกู มึงสิหนีไปไสก็หนีเด้อนาง มึงอย่าสิมานับอยู่นี่ จักแม่นกูเป็นเวรเป็นกรรมนำลูกบ่แล้ว ใส่ไปเก็บบักแตงโมก็สิมาเสียฮอดเงินฮอดคำ
โอ้ยเว้ย แต่กูใส่เฮาก็ได้
จะแม่นมันบ่เป็นตาสิแตกเด้อ ลูกซุมื้อนี่ ให้ไปเก็บบักแตงโมซื่อๆ ก็เสียเงินเสียคำ โว้ย ยังมานอนตายอยู่เฮือนนั่น